สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์มุมมองนะครับ ต่อเจ้าตัวหุ้น GPSC นะครับ ว่าทรงกราฟมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวก็ จะมาส่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโหมด 10 10 Cloud แล้วก็ใช้ Cloud แล้วก็ ใช้ EMA นะครับ EMA 89 EMA 200 นะครับ ตอนนี้ราคาเขา เบรก EMA 89 วันขึ้นไปแล้วนะครับ ใน Time Frame Day เนาะ เนี่ยตรงนี้นะครับ EMA 89 ก็คือเส้นสีแดง ตรงนี้ EMA 200 ก็คือเส้นสีชมพูด้านบน นะครับ อันนี้ก็ไว้กรองว่า เทรนของหุ้นที่เราสนใจนั้นมันมีความแข็งแกร่งแรงพอไหม นะครับ อันนี้จากโซนเดิมที่ก่อนหน้านี้ที่เขาไม่เคยยืนเลย ไม่เคยยืนนะครับ แตะแล้วก็ กดไว้ อันนี้มันเบรกขึ้นไปแล้วนะครับ แนวเบรกก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 47.25 แถวเส้นตรงนี้เนาะเป็น EMA 89 วัน ประมาณเนี้ยนะครับ 7.25 แล้วเขาก็เบรกขึ้นไปนะครับ สิ่งที่เขาต้องไปทดสอบ นะครับ ถ้าเทรนมันจะแข็งแกร่งจริงๆนะครับ มันก็อย่างน้อยก็ต้องไปทะลุเส้น 200 วัน ก็แถวๆ53 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเทรนมันจะเขาเรียกว่าหุ้นเบรก EMA 200 วันนะครับแล้วเราเห็นเฉพาะที่เป็น trend cloud ตรงนี้ว่าเขาเปลี่ยนโซนยกตัวจากที่มันลงตัดลงตรงนี้ ลงมาแล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ ยัง run อยู่บน trend cloud ที่เป็น สีเขียวนะครับ นั้นก็เป้าหมายต่อไปเราก็จะไปลองไปโฟกัสมันดูแถว 53 บาท ซึ่งเป็นจุดที่จะต้องไปชน EMA 200 ซึ่งก็ครั้งแรกก็ไม่น่าจะผ่านทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็เทรนโดยรวมใน day ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ คราวนี้เราก็ต้องมากรองดูว่าถ้าเราสนใจที่จะลงทุนเนี่ยเราจะเข้าไปจังหวะไหน ถ้าในแท่งนี้เรายังไม่มีของเนี่ยเราต้องไปดูองค์ประกอบมันยังไง นะครับ เดี๋ยวไปดูใน week ด้วยหน่อยนึงเนาะ week ก็ยังไม่ถือว่า week นี้ยังไม่ข้ามนะครับ ก่อตัวก็คือเป็นฟอร์มที่แบบสะสมอยู่ในเนี่ยโซนสีฟ้าๆตรงนี้ แต่มันก็ยังไม่ได้ทะลุ trend cloud ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องรอ confirm ตรงนี้ด้วยใน week หน้า อาจจะ ขึ้นไปเหยียบได้ไหมนะครับ ก็คือก็ส่องดูหลายหลาย หลายหลายเครื่องมือหลายปัจจัยนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ เจ้าตัว linear นะครับ Linear line ตรงนี้นะครับโหมด 4.3 ตรงนี้ กรองไอ้นี้มันก็เป็นการเอียงลงใช่ไหมครับการเอียงลงดังนั้นตรงแถว 45 50 บาทเนี่ยมันจะเป็นแนวต้าน ก็คือเส้นสีแดงตรงนี้1เลเวลแล้วก็54 55 บาทตรงนี้อีกทีหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะตรงกับEMA 200 ใน Time Frame Day นั่นเองเนาะ53 54 บาทแถวๆเนี้ยนะครับ นั่นก็ ใน week มันก็คือเป็นการลงนะครับใน day ถ้าใช้ linear line ในการกรองดู อันนี้ก็คือลงนะครับลงแต่ว่าลงเนี่ยมันจะมี2โซน ไอ้เส้นตรงนี้นะครับ channel ตรงนี้ linear เส้นเนี้ยมันเคยขึ้นไปชนแล้วมันไม่ทะลุ แล้วก็รอบหนึ่งไปชนแล้วก็ไม่ทะลุแล้วก็ลงเป็น wave ยาว ตรงนี้ขึ้นไปก็เหมือนพยายามสู้ก็ตรงนี้ คราวนี้เขายกตัวข้ามอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวเราต้องรอดูว่า เขาจะไปไกลได้แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูใน time frame ที่มันเล็กลงมันเอียงขึ้นหรือยัง240 มันเป็นขาขึ้นนะครับเดี๋ยวรอ confirm ที่ day นะครับให้ day มันเอียงขึ้นอีกสักแท่งหนึ่ง นะครับมัน4 ชั่วโมงเนี่ยเรามองเห็นว่าไอ้พวก linear เนี่ยมันเอียงขึ้นหมดแล้ว นะครับเอียงขึ้น มันก็จะมองว่าเป็นขาขึ้นระยะสั้นใน time frame 240 เพราะตรงนี้มันก็คือ มีโมเมนตัมนะครับแท่งสีน้ำเงินตรงนี้นะครับแท่งสีน้ำเงินตรงนี้โมเมนตัม ที่เราก็จะเห็นแล้วว่า4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงพวกนี้มันน่าจะเอียงขึ้นหมดละนะครับเอียงขึ้นหมดแล้วนะข้างชันเหมือนกันเนาะ นะ ค่อนข้างชันเหมือนกันที่เวลาที่เราจะเข้าเราจะไปเข้ายังไงเราก็ต้องไปหาไอ้พวก Channel Trend เข้ามาช่วยนะครับในการประกอบการตัดสินใจว่า มันย่อมาตรงไหนเราถึงจะน่าสนใจนะครับถ้าเราเห็นแล้วล่ะใน day มันก็น่าจะอีกแท่งหนึ่งก็มันก็น่าจะเอียงขึ้น ก็อาจจะเกิดการ breakout ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดู ตัวใช้ trend line ประกอบด้วยก็ได้นะครับ การทำ ตรงนี้ เราจะเห็น channel ของไอ้เจ้าตัวที่เป็นตัวนี้เป็น trend line เนาะเราเห็นเส้นไข่ปลาตรงนี้หนึ่งเส้นปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้าน เป็นเส้นกด ซึ่งมันเบรกขึ้นไปแล้วคล้ายๆของตัว E นะครับตรงนี้มันแหย่ขึ้นไป เพราะฉะนั้นปุ๊บการ throw back ลงมาก็ต้องไม่กินเส้นนี้ลงไปก็ถือว่าเทรนมันก็ยังเขาเรียกว่า เบรกแล้วถอยเพื่อที่จะมาทดสอบเส้นอันนี้ก็เป็นหลักการโดยทั่วไปของทางเทคนิคของ เจ้าตัวหุ้นแล้วก็มีเส้นบนอีกเส้นหนึ่งเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับสีฟ้าตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป้าหมายที่เขาจะต้องไปทดสอบเป็นเบื้องต้นก่อน อันนี้เรามองในเชิงของลักษณะของเราใช้ trend line มาประกอบ ก็จะดูการ breakout ตรงนี้เห็นไหมครับ มันนิดหนึ่งเห็นไหมมันไปแล้วมันชนแล้วนิดหนึ่งมันอาจจะเกิดการย่อก่อนก็ได้ตรงนี้เห็นไหม นะครับดูเส้นสีน้ำเงินเนาะ แถวนี้เนาะ มันจะไปได้อีกแท่งหนึ่งมันจะชนนะครับจะชนใน day เนาะ ชนแล้วมันอาจจะเกิดการย่อ นะครับเพื่อที่จะ ซับแรงขายก่อนอะไรก่อนตรงเส้นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ตี จากตรงจุดนี้พยุงไว้นะครับตรงนี้พยุง ตรงนี้1จุดตรงนี้1จุดคุณก็จะได้ trend line มา เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้มันก็จะชนแน่นอนนะครับชนแน่นอนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะรอดูอาการของมัน2 4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเราเห็นอะไรไหมเราก็เห็นว่า trend line มัน break ขึ้นเห็นไหมครับตรงจุดนี้มันเบรก ใน240มันเบรกขึ้นไปเส้นนี้แต่ใน day มันยังเหลืออีกเส้นหนึ่งที่มันต้องทดสอบก็คือ แนวที่มันทะแยงมาจากมุมนี้นะครับซึ่งถ้าเราไม่ใช้เครื่องมือพวกนี้ไปส่อง เราจะมองไม่เห็นว่ามีการพาดผ่านของเส้นตรงนี้ใน time frame day ด้วยนะครับ แต่ใน240เราจะเห็นตรงนี้มันเบรกนะครับมันเกิดการ breakout เนาะ เราจะไม่เอา high มันเราจะเอาตรงนี้เนื้อเทียนล้วนๆเข้ามาตรงนี้ก็เรียกว่า overlap แต่นี่เบรกหลอกนะครับเพราะฉะนั้น จุดเบรกของมันจริงๆจะอยู่ที่48 บาทซึ่งมันเบรกไปแล้วเพราะฉะนั้นการที่มันจะย่อกลับมา48 บาทอันเนี้ยเราก็จะมาโฟกัสมันจะเป็นจุดที่เราน่าจะพอเข้าไว้ที่จะนี่ได้ นะครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่รอข้างล่างลึกเกินไปถ้ามันย่อมาแถวๆนี้พอไหวนะครับพอไหวเพราะแท่งนี้มันเกิดการเบรกขึ้นไป นะครับ และพวกเส้น trend line ที่เป็นตัวประกอบพวกนี้มันก็จะชันขึ้นเรื่อยๆตรงนี้มันเกิด false break จากภาวะที่เซ็ตหลุด low ของวันพุธนะครับมันก็เลยเกิดแท่งนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะชันขึ้นไปแล้วคราวนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ถืออยู่ก็ถือไปต่อเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะตั้งลำแล้วมันจะไปทะลุ คล้ายๆกับขานี้ลงมานะครับตรงนี้ก็ขานี้ก็จะเป็น channel แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่ามันจะหลุด trend line เส้นตรงนี้ลงมานะครับเพราะฉะนั้นคนที่นี่ก็ ถือ run ต่อไปนะครับ run ต่อไปเนาะถ้าตลาดมันยังไม่นี่เน่าหนอนตรงนี้มันมีย่อมันก็จะย่อไปย่อไปเพราะ channel นี้มันเกิดขึ้นนะ เงื่อนไขทั้งมันแค่ถ้ามันหลุด มันถึงจะ ดูไม่ค่อยดีตรงนี้มันก็เคยรับอยู่ ตรงนี้มันก็เคยเด้งขึ้นไป ตรงนี้มันหลุดเพราะว่าตลาดนะครับก็ถือว่าเป็น false break ไปมันก็เขาก็ประคองเข้าไปใน channel กลับเขาเรียกว่ากลับเข้าไปในคลองเหมือนเดิมแล้วก็ พยายามที่จะเดินต่อใน180เราก็ยังเห็นแนวเบรกของเส้นไข่ปลานี่อีกนะครับจุดนี้เป็นการ breakout ขึ้น confirm ใน time frame 180 ด้วยนะตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันจะปุ๊บแต่ถอยมาจริงตลาดมันจะพักตัวก่อนถอยมาก็ตรงนี้ก็มาโฟกัสเอาเส้นตรงนี้อันนี้ก็จะทุนก็จะดีด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับเจ้าตัว GPSC นะครับเดี๋ยวเราจะดูตี เอา trend line นี้ออกแล้วก็ตี Channel Trend ไว้นะครับเพื่อที่จะ โฟกัสมันว่าในอนาคตมันจะไปทะลุตรงไหน ตรงนี้ถ้าแนวที่เขาย่อจะมีได้อยู่2แนว ตรงนี้1แนว ก็ตรงนี้ก็คงจะ เดี๋ยวพักลองพักตัวดูนะครับถ้าให้หลุดปุ๊บก็ถ้าลงมาแถวนี้ก็จะต้นทุนที่จะดีเลยหรืออีกแนวหนึ่งตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้มันประคองไม่อยู่ผมว่าแนวนี้น่าจะพอที่จะ ดูแล้วสวยสวยกว่านะครับก็สมเหตุสมผลที่มันจะย่อได้ 48.25 นะครับ เราก็จะเห็นแนวชัดเจนเนาะ180อันนี้เอา220ดูสิ จะได้เห็นแนวที่จุดเข้าที่มันกริบๆหน่อย นะครับ ด้านบนเราตีไว้ใน day แล้วก็ได้นะครับด้านบนเดี๋ยวไปตีใน day ไว้ให้ก่อนเนาะ โอ้ค่อนข้างไกลเนาะ ไกลพอสมควรเลยเนี่ยจุดที่เขาเบรกลงมาไหมครับเนี่ยโซนน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยมันคือการเบรกพร้อมกับ volume ลงมา งั้นเราก็จะ mark ตรงนี้แนวที่เราจะต้องไป ประเมินเลยตรงเนี้ยใน week หน้าเนี่ยถ้าขึ้นไปแถวเนี้ย เพราะจุดตรงขาเนี่ยมันคือการหลุดลงมาเพราะฉะนั้นตรงนี้แนวต้านตรงนี้จะมีนัยยะพอสมควรอาจจะแข็งพอสมควรถ้ามันติดอะไรยังไงก็อาจจะต้อง take profit แล้วลงมารอรับ นะครับที่ฐานอีกรอบหนึ่งแล้วก็ มาตั้งแนวรับไว้นะครับสัก time frame สัก120หรือ time frame 60อย่างเงี้ย นะครับเห็นเป้าหมายด้านบนขั้น ของ day แล้วก็อยู่ประมาณ 51.5 นะครับเพราะนั้น ใน2ชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะต้องมาโฟกัสถ้าเกิดมันย่อแถวนี้อาจจะพอไหวสำหรับคนที่ไม่มี นะครับไม่มีทุนไม่มีของเนาะ19ก็ต่อราคาสัก10 18สักบาทหนึ่งนะครับ อาจจะได้ที่เหมาะสมหน่อยหรือถ้ามันไม่ย่อเลยมันยังเลี้ยงตัวอยู่ข้างบนก็มันก็อาจจะไม่หลุดตรงนี้ลงมาก็ได้แนวนี้2แนวเนาะ ก็ส่วนต่างก็50 บาท50 สตางค์1 บาทเงี้ยเนาะ คือบางทีมันอาจจะพักตัวอยู่บนเส้นเนี้ยเส้นบนเนี่ย 48.5 เนี่ย ไม่ลงมาแล้วก็รอที่จะ สะสมนะครับเพื่อที่จะพุ่งไปข้างบน ซึ่งตรงนั้นก็แนวตรงนั้นก็อาจจะเป็น EMA 200 พาดขวางอยู่หรือเปล่าแล้วเราก็ต้องเปิดดูนะครับ โอ้ยมันตรงนี้มันไกลแล้วเนาะมันข้ามไปแล้วเนาะ1 ชั่วโมง ไปแบบว่าทะลุโลกไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมตี 51.5 ไว้ก่อนแล้วไปดูใน day ว่า EMA ของ200 ใน day มันยังไม่ถึงใช่ไหมครับเนี่ย มันอาจจะชนแค่ตรงนี้ก่อน 51.5 นี้ก่อนนะครับเนี่ย เพราะอย่างน้อยตรงนี้53 บาทนะครับ แต่ว่า time frame เล็กๆ1ชั่วโมงมันเบรก200ขึ้นไปหมดแล้วเดี๋ยว240มันเบรกไหมเนี่ยมันเบรกพอดีเนาะเห็นไหมครับเพราะเราก็จะไล่ทีละ time frame แบบนี้ คือมันเหลืออย่างเดียวที่ time frame day มันยังไม่ชน นะครับเพราะฉะนั้น day มันก็อาจจะไปได้อีกนิดหน่อย นะครับอาจจะไปได้อีก นะครับ เพราะว่าใน4ชั่วโมงมันเบรกไปแล้วเห็นไหมครับเนี่ยจุดที่เบรก ชุดที่เบรก เนี่ยเขาเรียกว่าเบรก พร้อมไอ้ Channel 10 เบรกหัว Channel 10 ด้วยตรงนี้48 บาทนะครับย่อมาแถวนี้ก็โฟกัสได้ นะครับโฟกัสได้ เอาให้แบบยวนๆถ้ามึงอยากย่ออีกก็ย่อมาตรงที่ฐานยานแม่ตรงนี้น้ำเงินน้ำเงินเนี่ย ถ้าไม่หลุด ตรงนี้ก็จะเป็นทุนที่แบบว่า ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือการย่อยกราฟในการที่เราจะมองประเมินจุดที่เราจะเข้าจะออก ตรงนี้มันอาจจะทีบ้างแต่ว่าก็ต้องไม่ลืมว่าตรงนี้เขาเหยียบขึ้นไปแล้วเนี่ยหนึ่งหัว นี่อีกหนึ่งหัวเพราะฉะนั้นปุ๊บการเหยียบตรงนี้ถ้ามันยืนแล้วมั่นคงแสดงว่า มันก็ไม่อยากจะวกตัวลงมาแล้วเนาะแล้วสำหรับคนที่อาจจะรอแต่แถวนี้ก็อาจจะ บางทีถ้าตลาดมัน bullish มากๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ของด้วย48 บาทเงี้ย เนี่ยครับมัวแต่ต่อเนี่ยมันก็จะ เดินทางต่อเงี้ยเพราะเนี่ยตรงนี้มันคือเบรกไปแล้วนะครับ แต่ตลาดมันโอเคมันยังคลุมเครือยังมีอะไรพวกเนี่ยแถวนี้มันอาจจะลงมาก็ได้ก็มาจ้องเอาตรงนี้ นะครับ มันอยู่ว่าเราเฝ้าหน้างานไอ้ภาวะนั้นบางทีเจ้าตรงนี้มันสะสมแค่นี้ไปเลย นะครับเพราะในเดย์มันแท่งมันยังเต็มอิ่มอยู่ มันเบรกด้วยเนาะ นั่นก็แนวของเราก็เป้าหมายของเดย์ก็ตรงนี้ก่อนไอ้ที่เหลือก็ ถ้าทะลุก็ไปว่ากันที่ MA 200 ตรงนี้53 บาท นะครับที่เหลือก็แค่ หาจุดเข้าใน time frame เล็กๆที่มันดูจะคมที่สุด นะครับ stop loss ได้ไวได้ใกล้ที่สุดเนี่ยมันดูมันก็เหมือนกับมันยืนใช่ไหมครับเอา45ก็ชัดเจนใช่ไหม แค่นี้ มันก็ยังไม่ม้วนลงมาแต่ถ้าม้วนลงมาตรงนี้โอ้ก็จะยิ่งสวยเนี่ยเพราะตรงนี้หัวที่เขาเบรกขึ้นไป นะครับสองสามแนวตรงนี้นี่ก็คือการย่อย time frame ที่เราจะเข้า ถ้ามันย่อนี่มันยังไม่ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นการย่ำฐานเดี๋ยว ถ้ามันมีแรงซื้อรวบอันนี้เราก็ต้องกล้าที่จะเข้าไปแต่ถ้ามันออกอาการมีแรงขายรวบเท่าไหร่ไม่หมดเติมลงมามันจะย่อลงมา48 บาทก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็การขึ้นอยู่กับการเฝ้าแล้วก็ การจับ bid offer หน้างานทีหนึ่งเนาะ นั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นมุมมองของ เจ้าตัว GPSC นะครับ นะมันขึ้นเนาะ ตรงนี้มันกระโดดขึ้นไปเลยนะครับกราฟค่อนข้างจะ ดูดีถ้าย่อมาแถวนี้โอ้มัน สวยสุดละนะ48 บาท ย่อมาสักบาทหนึ่งเนี่ยจะได้ ทุนจะได้มาเจาะหน่อยนะครับก็ ชั้นบนก็ยังมองเห็นแนวต้านนะครับยังเป็น EMA 200 นี่เราตีไว้ กับแนวของ Channel Trend ตรงนี้ จุดที่เขาหลุดตรงนี้มีนัยยะแน่นอนนะครับแท่งนี้คือแท่งน้ำเงินที่หลุดลงมาเพราะมันลุ่มเนาะ แนวต้านที่ใกล้สุดตอนนี้ก็ขึ้นไปแถวนี้ให้ประเมินให้ดี ถ้ามันไม่ผ่านก็อาจจะแบ่งขายแล้วก็รอย่อรับใหม่ นะครับขึ้นไปเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ